Disgusting fucking losers!
Hazbin Hotel การ์ตูนที่พูดถึงการไถ่บาปของคนในนรก โดย Charlie morningstar ลูกของ Lucifer morningstar โดยบทบาทของ adam จะปรากฏตัวครั้งแรกพร้อมกับรูทในตอน Over 2 บทบาทภายในเรื่อง ชาลีได้วางแผนที่จะไปเกลี้ยกล่อมชาวสวรรค์ให้เห็นด้วยกับการไถ่บาปของชาวนรก นั่นจึงเป็นครั้งแรกที่เธอได้เจอกับ adam ผัวเก่าของแม่เธอ โดยในบทบาทสำคัญในเรื่องนะครับ adam เป็นหัวหน้าของกองทัพเอ็กโซซิสในการกวาดล้างชาวสวรรค์ทุกๆ 1 ปี แต่ครั้งนี้ภายในเรื่อง adam ได้ย่นระยะเวลามาเป็น 6 เดือนนะครับ เนื่องจากรู้ว่ากองทัพของเขานั้นถูกฆ่าตาย โดยชาวนรกนั่นเอง ใน The Show Must Go On adam ได้ยกทัพของเขามาต่อสู้กับ Hazbin Hotel โดยตัวเขาได้พ่ายแพ้ให้กับ Lucifer morningstar และโดนนิฟตี้ last shot แทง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 ซ้ำจนตายไป ในด้านอุปลักษณ์และนิสัย adam เป็นชายผิวสีออกแทน ผมสีน้ำตาล ตาสีทอง มักสวมหน้ากากเหมือนเหล่ากองทัพเอ็กโซซิส แต่ชุดของเขามักประดับไปด้วยสีทองและสีขาว เป็นซะส่วนใหญ่ ตรงกลางของชุดเขาเป็นตัว A ที่ค่อมไม้กางเขนอยู่ เป็นลักษณะของนักบุญเปโตร adam มักเป็นคนที่หลงตัวเองและเป็นคนที่โหดเหี้ยม จากการที่บอกว่าตัวเองไม่เคยทำผิดพลาด มักบอกว่าตัวเองคือต้นแบบไอจ้อนของทุกไอจ้อน และ adam ไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับการไถ่บาปของชาลี แต่เขาจะหมดสนุก ถ้าเกิดว่าชาลีทำสำเร็จเขาจะไม่ได้ฆ่าชาวนรกนั่นเอง ในด้านความสามารถของ adam มีความแข็งแกร่งความอึดพอที่จะทำลายกำแพงของ alastor ได้ และสามารถสู้กับชาลีที่แทงหอกใส่ไหล่ของเขา เขาสามารถที่จะสวนชาลีในร่างปีศาจที่ไม่ได้โฟกัสกับการใส่พลังได้ adam สามารถบินได้จากการที่เขาเป็นชาวสวรรค์ สามารถจัดการกับเมฆทั้งควบคุมและสร้าง ตัวเขานั้นเป็นชาวสวรรค์จึงน่าจะมีพลังเทวทูตในระดับที่ค่อนข้างสูง adam สามารถเสกของออกมาได้ เช่นใบทองคำและกีตาร์ ตัวเขานั้นยังสามารถเปิดประตูมิตินำทัพจากสวรรค์มายังนรกได้ การจัดการแสง adam สามารถยิงลำแสงที่แรงพอจะฆ่าเซอร์เพนเทียสได้ ทำลายตึก Hazbin Hotel กับบริเวณโดยรอบแหลกกระจุย และอัดแสงใส่กีตาร์โจมตีใส่ alastor เป็นแผลใหญ่โตได้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย 1. adam เป็นชื่อของมนุษย์คนแรกในศาสนาคริสต์ 2. ใน Over 2 adam กล่าวว่าซี่โครงเป็นอาหารโปรดของเขา นี่เป็นการอ้างอิงถึงวิธีการสร้างอีฟ ภรรยาคนที่สองของเขา โดยใช้ซี่โครงข้างหนึ่งของเขาในเรื่องพระคัมภีร์ อย่างไรก็ตามไม่ทราบว่าอีฟถูกสร้างขึ้นจากซี่โครงของเขาหรือไม่ในซีรีส์นี้